โอเค สวัสดีครับ วันนี้ Help Off มา พูดความรู้สึกหลังดู Inside Out สอง ใครยังไม่ดูแล้วก็ไม่อยากโดน spoil ก็ เบรกไว้ก่อน อย่าเพิ่งดู แต่ใครดูแล้ว แล้วก็ไม่คิดจะดูในโรงหรือว่าไม่คิดจะไปดูแล้ว อยากฟังอย่างเดียว อ่ะ ฟังต่อ ผมให้เวลา สาม สอง หนึ่ง ไป คืองี้ผมจะพูดความรู้สึกหลังดูนะ ผมจะไม่เล่าทั้งหมดเพราะว่าเหนื่อย <laughs> เอ้ยแต่ต้องบอกว่าสนุกสนุกมาก คือตอนจบ Inside Out หนึ่งก็คือจอยเนี่ยมันจะเข้าใจว่าอารมณ์จริงๆมันไม่ต้องเป็นบวกเสมอไป มันจะมีการผสมปนเปกันในหนึ่งเหตุการณ์ มีทั้งเศร้า มีทั้งดีใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นความรู้สึกลบๆเสมอไป พอจอยหรือหลานล้ามันก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยอยากให้มีความสุข อยากให้เลลี่มีความสุข แต่จริงๆแล้ว topic จากภาคหนึ่งก็คือบางทีความสุขมันเกิดมาจากความเศร้าอะไรเงี้ย เออ อันนี้ประเด็นภาคแรก ภาคสองคือเลลี่โตละ เลลี่โตแตกสาวอายุสิบสามไอบอร์ดควบคุมที่ทุกคนเห็นใช่ไหมเออไอบอร์ดควบคุมที่ทุกคนเห็นอะแม่งมีป๊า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 ขึ้นมาปุ้งเออมันเหมือนอายุมากขึ้นก็คืออีบอร์ดน่าจะเปลี่ยนมีฟังก์ชันมากขึ้นใหญ่ขึ้น ถ้าใครสังเกตว่าบอร์ดของพ่อของแม่คือจะใหญ่กว่าของไลลี่แล้วผมชอบมากประเด็นที่มันเล่นเพราะว่าไลลี่เล่นฮอกกี้ใช่ไหมไลลี่เล่นฮอกกี้คือในเรื่องอ่ะมันก็จะบอกว่าไลลี่ได้เล่นฮอกกี้ตอนจบมต้นแล้วก็ชนะได้ที่หนึ่งแล้วก็มีโค้ชมาชวนแก๊งไลลี่ไลลี่จะมีเพื่อนอยู่สามคนใช่ไหมจะมีเพื่อนคนแรกกับอีกคนหนึ่งที่เป็นน้องผิวสีเออมันก็แบบแก๊งเพื่อนกันนะเพื่อนสาวมอต้นเราเรารู้สึกว่าเออเหมือนเราเป็น best friend ตอนมอต้นถ้าใครยังแบบมีความรู้สึกจำได้อยู่นะเกาะกลุ่มกันสามคนชนะฮอกกี้ระดับมัธยมต้นแล้วก็ชนะเสร็จปุ๊บโค้ชมปลายเดินมาชวนเข้าไป boot camp boot camp แบบเหมือนไปฝึกเก็บตัวเออไปเล่นฮอกกี้กับพี่ๆมปลายอู้ดีใจไลลี่แบบดีใจเลยแบบอู้กอดเพื่อนโอ้ยเราจะไป boot camp แบบว่าโค้ชเข้าตาว่ะแบบจะได้เข้าทีมมปลายอะไรอย่างงี้เออดีเลยพวก joy พวกความโกรธพวกความข้างในก็คือตอนนี้มันมันดีมากแบบตั้งแต่จบภาคแรกมาทุกคนทำงานกันแบบผสมสามัคคีกันแล้วก็สลับกันไปสลับกันมาภาคนี้จะมีเพิ่มเข้ามาในเรื่องของความเชื่อ มันจะมีแกนหลักของของในความรู้สึกในตัวไลลี่มันจะมีตัวทะเลสาบเวลาเอาอะไรไปลอยปุ๊บมันจะเกิดความเชื่ออย่างเช่นเอาประสบการณ์ช่วยเพื่อนไปลอยปุ๊บมันก็จะเกิดเส้นความเชื่อขึ้นมาว่าอ่าฉันรักเพื่อนอ่านี่ความเชื่อสมมุติเอาประสบการณ์ฟังเพลงร็อก ไปลอยปุ๊บมันก็จะมีความเชื่อว่าอุ้ยเพลงร็อกโคตรมันเลยอันนี้คือความเชื่อในเรื่องนะอ่านี่คือความเชื่อเป็นเส้นความเชื่อแล้วก็เกิดเป็นต้นความเชื่อรวมๆอ่าอันนี้มาไว้และในภาคนี้เนี่ยจอยกับแซนเนตมันสนิทกันมากเพราะว่าภาคแรกมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะไงแล้วก็เหมือนจอยเข้าใจแซนเนตมากขึ้นคือตอนนี้จอยทำดีกับแซนเนตมากแล้วก็ตอนนี้เพื่อนรักทุกคนเลยแล้วปัญหาของเรื่องมันคืออะไรรู้ป่ะปัญหาของเรื่องมันเกิดจากว่าไลลี่โตอายุสิบสามแล้วก็คือแตกสาวในสักแบบในฝรั่งอ่ะก็คือสิบสามคือแตกสาวและคนไทยอาจจะแบบยังก้องแกงดีลูกแก้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะอยู่เออสิบสามฝรั่งคือแตกสาวแล้วขึ้นมปลายแล้วก็คือแบบพร้อมสิวขึ้นอ่ะเนี่ยแหละประเด็นตอนแรกผมก็เอ้ยก็ อืมก็ก็โอเคก็โอเคก็คือน่าจะเล่นประเด็นนี้แหละอันนี้คือเดาได้อยู่แล้วผมอะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนี่เดาไม่ยากเลยเปลี่ยนบอร์ด เออมันก็เกิดการเปลี่ยนบอร์ดบอร์ดมีฟังก์ชันมากขึ้นไม่รู้ไปซ่อมไปทำมาตอนไหนไอ้พวกอารมณ์ก็ไม่รู้เหมือนกันเออก็คือไปทำ renovate บอร์ดปุ๊บมันทำมาดีนะต้องเรียกว่าปุ่มแตกเนื้อสาวแล้วกันคือบอร์ดใหม่เป็นบอร์ดแบบวัยรุ่นแตกเนื้อสาวเออบอร์ดใหม่เนี่ยกดปุ๊บอารมณ์แม่งพุ่งเลยสมมุติไอสมมุติความโกรธไปกดปุ่มเดียวนะยังไม่ได้กดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกดปุ๊บโกรธโกรธมากโกรธโกรธแม่เหมือนในตัว trailer คือมันโกรธแม่มากพอขยะแขยงกดปุ๊บเอาขยะแขยงตัวเองแบบทำไมฉันกินแย่อย่างงี้อันนี้คือมันจะบอกถึงว่าคือตอนวัยรุ่นอ่ะเราอารมณ์แบบรุนแรงมากแล้วก็คือเหมือนนิดๆหน่อยๆก็อารมณ์ขึ้นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นความโกรธความดีใจหรือว่าแบบอารมณ์มันขึ้นลงขึ้นลงเยอะเอออันนี้แบบเห็นภาพชัดแล้วก็สนุกอันนี้แบบเฮ้ยปูปูปัญหามาดีปัญหาดอกที่สองคือเพื่อนสนิทสองคนแม่ง จะย้ายโรงเรียนก็คือมา boot camp ด้วยกันแต่ก็คือจะไม่ได้แบบทีมฮอกกี้เดียวกันแล้วอะอ้าวตายแล้วเมื่อคืนเพิ่งจะแบบระเบิดบอร์ดใหม่แตกนั่นสาวปุ๊บวันถัดมาเพื่อนแม่งบอกว่าโอ้ยกูจะไม่อยู่กับมึงนะ ก็ชิบหายแล้วก็แบบโห เห็นละปัญหามาแน่ๆพ่อแม่ส่งหน้า boot camp ปุ๊บก็เริ่มแล้วนี่เริ่มฉากของภาคสองแล้วเออมีตัวใหม่โผล่ขึ้นมาพร้อมกับบอร์ดที่มาติดตั้งใหม่ตัวใหม่ตัวแรกคือไอตัวว้าวุ่นว้าวุ่นเป็นตัวร้ายของภาคนี้เว้ยทุกคนว้าวุ่นคือความแบบวิตกกังวลก็ว่าในอนาคตมันจะเกิดไม่ดีอย่างนี้เราจึงจะต้องกดแก้ไขเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ แก้ไขเลย ยิ่งโตขึ้นอีตัวนี้ยิ่งตัวใหญ่แล้วก็อีกสามตัวก็คืออิฉาอิฉานี่ไม่บทน้อยมากทุกคน อิฉานี่คือจริงๆบทน้อยมากคืออยากให้มันบทแบบอารมณ์เหมือนอารมณ์ขยะแขยงอ่ะมันบทมันชัดมันแบบอีแบบอารมณ์อีแบบอีจริงๆอ่ะอันนี้เหมือนกิกกี้แบบเป็นลูกน้องตัว ตัวส้มอ่ะ บทน้อยไปหน่อย เออแล้วก็อารมณ์ เฉยๆเอออารมณ์เฉยๆนี่ก็บทน้อยเหมือนกันเก่งที่ว่ามัน control ในโทรศัพท์ได้คือมันมีบอร์ดอยู่ใน โทรศัพท์กดได้ไม่ต้องไปกดหน้าจอแค่นั้นเอง เออแล้วก็มีอารมณ์เขินอายน้องตัวใหญ่ที่ผมพูดเรา จุด conflict ของเรื่องคืออย่างนี้ไอ้ boot camp นี่คือตัวดีในการทำให้เกิดปัญหาเลยรู้ป่ะ คือพอเด็กมอต้นเข้ามาใน boot camp ที่มันมีแต่คนโตๆมีแต่เด็กมปลายเพราะว่าโค้ชที่ชวนมาคือเป็นโค้ชของทีมมปลายคือเห็นแววอ่ะอยากจะเอามาปั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนอารมณ์เด็กมต้นก็คือแบบกรี๊ดกราดแล้วก็แบบถ่ายรูปถ่ายรูปนั่นคือปัญหาเกิดอันแรกเลยที่ทำให้วาวุ่นมันเข้ามามีส่วนร่วมเยอะเออก็คือไอตัวจอยอะตัวหลานล้าเนี่ยคือชอบไดอารี่ที่โตมาตั้งแต่เด็กเป็นคนดีรักเพื่อนมีความสุขเนี่ยมันก็จะจำว่าเนี่ยไลลี่มันต้องเป็นอย่างนี้นะ แต่ทุกคนจะบอกว่านี่คือไลลี่อันนี้คือไลลี่คือก็คือไม่ได้สนสภาพแวดล้อมก็คืออันเนี้ยจะคง character ไลลี่ไว้อันนี้ฝั่ง joy คือฝั่งอารมณ์เก่าอันนี้ส่วนฝั่งอารมณ์ใหม่มันก็มองว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามัน main หลักก็คือความว้าวุ่นใช่ไหมว้าวุ่นก็คือแบบเฮ้ยถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้เพื่อนจะมองฉันไม่ดีถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้โค้ชจะไม่เห็นคุณค่าฉันโค้ชจะไม่เห็นความสามารถฉันอันนี้คือทีมว้าวุ่นคืออารมณ์ใหม่อีกสี่ตัวที่เพิ่มเข้ามามันเลยแบ่งเป็นสองทีมเว้ยคืออารมณ์ใหม่กับอารมณ์เก่าเข้ากันไม่ได้สรุปแล้วว้าวุ่นด้วยความที่มันมันอารมณ์เหมือนพวกนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบที่มันแบบเก่งเทคโนโลยีมากๆแบบเนิร์ดๆแต่ไม่ฟังคนรอบข้างอ่ะอีว้าวุ่นกลายเป็นตัวร้ายด้วยความที่แม่งจับตัวละครเก่าทั้งหมดอารมณ์เก่าทั้งหมดโยนทิ้งปุ้งเข้าห้องขังเลยก็แบบเอ้าถ้าเราไม่มีความดีใจเราไม่มีความเศร้าเราไม่มีความโกรธเราไม่มีความขยะแขยงเราไม่มีความกลัว เราจะอยู่ยังไงวะ <laughs> คืออีว้าวุ่นมันมันไม่สนใจเลยเว้ยว่าเกิดอะไรขึ้นมันสนแค่ว่าเออถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้นะทีมก็จะมองฉันไม่ดีโค้ชจะมองฉันไม่ดีมันจะสนแค่เป้าหมายตัวเองส่วนในความอิจฉาคือเป็นเป็นตัวอวยน้องไม่มีบทกระโปกโลกลามากคือเป็นโลลิกระจอกงอกง่อยเอาไว้อวยวาวุ่นเฉยๆมีแค่นั้นแหละบทมันโอ้และแอนิเมชันภาพเนี่ยคือแบบมันก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะมันละเอียดมากขึ้นด้วยคือคือดูในโรงอ่ะมือคือแบบเห็นเป็นเป็นก้อนเหมือนก้อนสำลีกับแบบเป็นฝุ่นแบบบางๆเวลามันจับมือกันอะไรเงี้ยแบบวิมันมันละเอียดมากคือภาพมันสวยสวยจริงๆทีนี้ปัญหามันก็เกิดจริงๆอย่างที่ผมเดาไว้พอไม่มีอารมณ์หลักห้าอารมณ์แรกมันก็จะเหลือแต่อะไรเหลือความว้าวุ่นเหลือความแบบอิจฉาเหลือความเขินอายคือแล้วก็ความน่าเบื่อแล้วความเฉยๆอย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้ในบูตแคมป์นั่นก็คือไลลี่ไม่สนใจเพื่อนเลยมันก็ push push ตัวเองด้วย main คือความว้าวุ่นไงมันก็แบบ push ตัวเองว่าอุ้ยฉันจะต้องฉันจะต้องเล่นฮอกกี้ตื่นมาซ้อมแต่เช้าเข้ากับทีมไม่ได้ฟังเพลงให้มันเหมือนผู้ใหญ่มปลายซ้อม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 ตอนนอนก็กดดัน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 เพราะว่าถ้าฉันไม่ทำเนี่ยตอนมปลายฉันไม่มีเพื่อนเพราะว่าอีสองตัวนั่นเดี๋ยวมันจะไม่อยู่แล้วก็ถ้าฉันเข้าทีมไม่ได้เนี่ยฉันก็จะไม่เล่นฮอกกี้แล้วโค้ชเราก็จะไม่ได้เข้าทีมเพราะว่าโค้ชไม่เห็นความสามารถเราตอนดึกคือตอนนอนก็คือไอ้ด้วยความที่ว้าวุ่นเป็นหลักมันก็จะเสิร์ฟความว้าวุ่นใจอ้อว้าวุ่นมีความสามารถพิเศษในเรื่องนี้นะว้าวุ่นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถให้ไอ้เครื่องบอร์ดเนี่ย generate ใช่ไหม generate เหตุการณ์ว่า generate เหตุการณ์ forecast ในอนาคตได้คาดว่าในอนาคตว่าว่าถ้าไม่ทำแล้วมันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เอาไอ้เหตุการณ์เนี้ยไปฉายเข้าสมองเฮ้ยถ้าไม่ซ้อมฉันจะไม่มีเพื่อนถ้าเข้าทีมไม่ได้ฉันจะอยู่กินข้าวคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวในโรงเรียนมปลายอารมณ์ประมาณนั้นก็คือแบบพุชกดดันกดดันกดดันเพราะว่า เอ ห้าอารมณ์แรกไม่มีไงมันมันโดนดีดเข้า ปิ้วไปไกลละ ไลลี่มันก็กดดันกดดันกดดันจริงๆอ่ะมันมันมันเครียดได้มากกว่านี้แต่เอ้ยดีแล้วเป็นการ์ตูนดิสนีย์มันก็คือเครียดตอน peak ๆทีเดียวเพราะว่าการ์ตูนดิสนีย์มันก็จะมีจังหวะ peak อยู่แล้วเนาะแล้วก็ไอ้สามอารมณ์ที่เหลือก็คือจริงๆบทถ้าไม่มีเลยเออก็มีอีเด็กขี้อวยหนึ่งตัวแล้วก็มีพระเอกแล้วก็เรื่องนี้เออเรื่องนี้พระเอกนะครับพระเอกก็คือพี่เขินอายของเราพี่เขินอายตัวใหญ่ของเราตอนแรกมาเป็นตัวร้ายเพราะว่าแบบตัวใหญ่ไงจับพวกอารมณ์เก่าใส่จาแล้วก็จับเข้าสังเตเลยพอมันดูว่าว้าวุ่นมันกดดันไลลี่มากเกินไปจนไลลี่ไม่มีความเป็นตัวเองจนเริ่มออกนอกลู่นอกทางจนเริ่มทำอะไรผิดพลาดและผิดพลาดอีกไม่สนใจใครเล่นฮอกกี้วิ่งไปปุ๊บฟาดเพื่อนร่วมทีมตัวเองเข้าชาร์จทีมฝ่ายตรงข้ามล้มติดฟาวแบบเริ่มเริ่มพังเพราะมันไม่มีอารมณ์แรกแล้วก็มันไม่สนใจเพื่อนรอบข้างเลยมันสนใจแค่ว่าตอนสุดท้ายของ boot camp อ่ะมันจะยิงให้ได้สามลูกมันจะทำให้ไลลี่ยิงให้ได้สามลูกอันนั้นคือเป้าหมายมันอย่างอื่นมันไม่สนใจเลยเลยมันวิ่งชาร์จชนปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าส่วนพี่พระเอกของเราก็คือความเขินอายนะเขินอายตัวใหญ่คือคอย support แบบเป็น spy เป็น spy แบบคอยให้แซนเน็ตแบบแซนเน็ตจริงกลับมาได้คนคนเดียวแซนเน็ตแม่งกลับมาได้คนเดียวก็คือให้แซนเน็ตอ่านคู่มือแอบกดปุ่มนู่นนี่นั่นแล้วก็ขโมยความเชื่อใหม่ไอ้ด้วยความที่ว้าวุ่นอ่ะมันจะสร้างความคิดใหม่ให้ไลลี่มันจะสร้างความเชื่อใหม่ให้ไลลี่เพื่อที่ว่าจะเข้าทีมได้อย่าให้โดนทิ้งไม่อยากนั่งกินข้าวคนเดียวอะไรเงี้ยมัน character คือว้าวุ่นไงมันก็เลยเอาอันเดิมเลยไอ้ character อันเดิมไลลี่ออกโยนทิ้งปิ้วพร้อมกับไอ้พวกอารมณ์เก่าสร้างความเชื่อใหม่เป็นก้อนอันใหม่มันก็เอาแต่ไออารมณ์ที่มันเป็นก้อนสีส้มอ่ะของมันเองด้วยนะไม่เห็นมีอันอื่นเลยมีแค่สีส้มๆอ่ะพวกเดียวกันเองที่มันเป็นสีชมพูสีฟ้าสีเขียวมันไม่เอามันเอาแค่สีส้มแบบความวิตกกังวลความว้าวุ่นไปลอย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 ให้มันเกิดเป็นไลลี่เวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมมันว่างั้น ก็เลยเป็น conflict ให้ว่าไอ้พวกทีมเก่าอ่ะต้องรีบไปเอาความเชื่อเดิมไอ้ต้นต้นกลมๆความเชื่อไปเอาความเชื่อเดิมแล้วก็ไปใส่แกนเพื่อที่ไลลี่จะเป็นคนเดิมแต่สุดท้ายปัญหามันก็เกิดจริงก็คือไอ้ตัวว้าวุ่นมันเอาไม่อยู่มันทำเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยเพราะว่ามันมันว้าวุ่นมันโลกมันลนจนมันทับพังทุกอย่างพังสรุปมันสนใจเป้าหมายเกินไปจนมันทำอย่างอื่นพังหมดเลยคือความความผิดเยอะก็คือไปชนเพื่อนแย่งลูกทีมตัวเองไม่ส่งทีมทั้งที่ควรจะส่งไปแอบดูแฟ้มบันทึกของครูฝึกว่าคิดกับตัวเองยังไงไปดูบันทึกอะไรเงี้ยอารมณ์เกือบพังมันก็จะสื่อถึงว่ามันเหมือนตอนเราแตกสาวแตกหนุ่มใหม่ๆแล้วก็แบบว่าอารมณ์มันมันวุ่นวายมันว้าวุ่นมันกังวลเพราะว่าอารมณ์มันขึ้นลงเร็วขึ้นลงเร็วใช่ไหมมันก็วุ่นวายมันก็กังวลในหัวไปหมดจนเราเลือกทำอะไรที่มันผิดๆในมันคล้ายกับชีวิตจริงตอนเราอายุช่วง สิบสาม สิบสี่ มากๆเออเราก็เลือกทำอะไรที่มันผิดๆอาจจะรู้ว่ามันผิดแต่ว่าเฮ้ย มันคลายความว้าวุ่นในหัวเราได้นะ แล้วก็บางทีมันก็เออมันอาจจะได้แล้วก็มันอาจจะได้คำตอบที่มันอยากจะได้เหลือเกินในหัวเราเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นมันสนใจแค่เป้าหมาย อะไรอย่างนี้สรุปตามทีมตัวเอกดิสนีย์นะครับทีมจอยกับตัวอารมณ์เก่าก็คือไปเอาความเชื่อเดิมกลับมาที่ศูนย์ควบคุมได้ แล้วก็ด้วยความ support ของ ไอ้พวกอารมณ์ใหม่อีกสามตัวเออแล้วก็พ่อพระเอกเราก็คือความเขินอายก็คือช่วยช่วยแบบแอบช่วยเป็น spy คือพอตัวอื่นเห็นหมดแล้วว่าอีว้าวุ่นแม่งทำมันโลกมันทำทุกอย่างพังแล้วก็ไม่สนอะไรเลยไม่สนสักอย่างไม่สนพูดเดียวกันเองแล้วก็มันมันมันรวนไปแล้วมันทำทุกอย่างแก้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 เหมือนเป็นคอมที่มันรวนไปแล้วมันคุมตัวเองไม่ได้แล้วเออมันก็พยายามจะไปเอาไอ้ความเชื่อใหม่ไลลี่ไลลี่ออกเพราะว่าตอนเนี้ยไลลี่แม่งเล่นฮอกกี้จนจนโค้ชไล่ฟาวอ่ะอันนี้คือวันสุดท้ายเป็นวันสำคัญแล้วนะโดนไล่ฟาวออกอันนี้คือหนักและทั้งที่เป็นวันแบบประเมินว่าจะได้เข้าทีมไหมอ่ะแต่ว่าดันโดนฟาวเพราะว่าไปชาร์จเพื่อนขโมยลูกเพื่อนอ่ะอันนี้หนักมากทั้งที่อันนี้มีสิทธิ์ก็คือไม่ได้แล้วช่วงนั้นข้างในกำลังตีกันอยู่ก็คือจอยที่แบบความเชื่ออันเก่ามาแล้วก็ดึงความเชื่ออันใหม่ที่อีวาวุ่นมันสร้างไว้ช่วยกันดึงดึงออกแล้วมันก็เอาอันเก่าใส่เข้าไปสรุปไลลี่ไม่หายไลลี่แบบว่ายังกังวลแบบเหมือนเรากังวลมากๆแล้วก็เริ่มหอบแบบหายใจแรงๆแบบเฮ้อเฮ้อแบบทุกอย่างมันไออารมณ์เก่าไลลี่คนเก่าก็ไม่สามารถที่จะคลี่คลายความว้าวุ่นความกังวลตอนแตกสาวได้คือต่อให้เอาตัวตนความเชื่อเก่าใส่เข้าไปก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรไอ้ที่วิ่งมาทั้งภาคทั้งตอนอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยสรุปเหมือนเดิมม้วนเดิมครับก็คือจอยแม่งคิดได้จอยแม่งคิดได้ว่าเฮ้ยไอ้ที่เราทำตอนนี้มันผิดอยู่นี่หว่าก็คือเราเอาแต่อารมณ์บวกดีๆอารมณ์ด้านมีความสุขอารมณ์แบบเศร้าปนความสุขอารมณ์โกรธปนเศร้าที่มันเป็นทาง negative ที่แบบสร้างให้ไลลี่เป็นคนดีเอาไปลอยเป็นความเชื่อเท่านั้นมันก็คิดได้ว่าเอ้ย จริงๆแล้วไม่ควรทำอย่างนั้นนี่นาการที่เราจะให้ไลลี่เป็นไลลี่ขึ้นมาคือมันต้องเอาไม่ว่าจะเป็นอารมณ์บวกอารมณ์ลบอารมณ์ เอ่อน่าสงสารเกลียดน่ารังเกียจความว้าวุ่นทุกอย่างมันควรจะเป็นความเชื่อของตัวไลลี่ทั้งหมดคิดได้คิดได้เหมือนภาคที่แล้วเลยมันก็เลยถอดความเชื่อออกถอดทั้งสองอันเลยแล้วก็คือให้ความเชื่อทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นบวกเป็นลบเป็นดีดีน้อยดีเยอะให้เกิดเป็นต้นความเชื่อให้มันสร้างขึ้นเป็นความเชื่อใหม่ก็คือมีทั้งบวกมีทั้งลบมีทั้งความเศร้ามีทั้งความโกรธมีทั้งความเขินอายมีทั้งความเฉยๆรวมกันมันก็จะเป็นต้นแบบต้นใหม่ ต้นใหญ่ๆแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปั๊บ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 คือจังหวะนี้มันเหมือนสื่อว่าเหมือนพอเราโตขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะคือเรา เริ่มที่คิดได้แล้วอะเริ่มมันผ่านช่วงนั้นไปแล้วคือคือเป็นวัยรุ่นที่อารมณ์พุ่งพล่านแต่คิดได้แล้วว่าโอเคมันควรจะเป็นยังไงมันควรจะออกทางออกยังไงก็คือเป็นยอมรับตัวเองก็คือไม่ได้ผูกมัดอยู่กับอารมณ์อารมณ์เดียวหรือว่าต้องเป็นแบบความสุขแบบนี้เท่านั้นหรือต้องเป็นตามที่เราเคยทำมาอย่างนี้เท่านั้นคือแบบคิดได้แหละเกิดเป็นความเชื่อใหม่เป็นไลลี่เวอร์ชันที่ผ่านจุดความวุ่นวายช่วงแตกหนุ่มแตกสาวไปได้แล้วตัวไลลี่เองก็คืออันนี้ดีเลยก็คือไลลี่ก็คือไปขอโทษเพื่อนแล้วก็เออเป็นฉากซึ้งๆอันนี้ก็โอเคก็เป็นตามสไตล์ดิสนีย์นะก็ดีดีดีผมก็มีความสุขดีเห็นไม่ได้ดูอะไรที่มันหิวหัวใจมาสักพักแล้วเหมือนกันเออผมก็โอเคนะ มีความสุขดีนั่ง กอดอก ดีจังเลยนะการ์ตูนดิสนีย์แล้วจะบอกว่าทั้งเรื่องนะ ทั้งเรื่องเลยนะ คุณจะเห็นจอยเนี่ย จับบอร์ดจับแผงควบคุมน้อยมาก ถ้าเทียบกับภาคแรกคือส่วนใหญ่จอยแม่งทำคนเดียวมีโกรธมีขยะแขยงบ้างแซนเน็ตแทบไม่จับเลยภาคแรก คือจอยจับภาคแรกจับเยอะมากภาคนี้จอยแทบไม่ได้จับเลยจับแค่ตอนแรกที่มันทำพลาดอ่ะคือจะไม่เห็นจอยจับแบบดีๆจับแล้วแบบ มีความสุขอะไรเลยเออตอนสุดท้ายตอนที่ไลลี่มันคิดได้แล้วก็รวมอารมณ์ทุกอย่างจนจนทุกอย่างประมวลผลแล้วก็โอเคตอบโจทย์ความว้าวุ่นแล้วก็คือแบบจบสวยๆเลยคือแผงควบคุมมันเปล่งแสงก็คือเปล่งแสงไปที่ตัวจอยตัวลันละ เป็นเรียกแล้วกันว่าตอนนี้เป็นจุดพีคและเป็นจุดที่ จอยหรือลันละจะต้องมาทำให้ไลลี่มีความสุขทุกคนก็บอกว่าเอ้ยจอยไลลี่ต้องการ you you คือเป็นได้นะ <laughs> คือตอนนั้นอะคือเป็นจุดที่คิดได้แล้วมันก็ต้องมีความสุขแล้วคือจอยถูกเรียกโดยบอร์ดควบคุมเลยว่าตอนเนี้ยต้องเป็นเรามีความสุขแล้วนะ จอยก็แบบโห ทั้งเรื่องแทบไม่ได้จับแบบดีๆอ่ะอันนี้คือจับแบบควบคุมตุ๊บปุ๊บกดกดแบบกดจริงจังนะแบบกดควบคุมนี้นู้นนี้นั้นนั้นก็กลายเป็นว่าจบด้วยไลลี่เล่นฮอกกี้แบบในเวอร์ชั่นที่มีความสุขก็คือพลิ้วเหมือนตอนเล่นมอต้นไม่ต้องคะยั้นคะยอแบบเอาชนะอย่างเดียวไม่สนใจเพื่อนก็คือเล่นเป็นทีมเล่นแบบเล่นแบบว่ามีท่วงท่าให้มันมีศิลปะมีความสุขขึ้นมาไม่ต้องแบบจะเอาแต้มหนึ่งสองสามสี่ฉันจะต้องได้เครดิตโค้ชจะต้องเห็นฉันเก่งไม่ต้องละอันนี้คือจบแบบสวยดีเอางาม แล้วก็จบดีครับก็คืออย่างที่เห็นอารมณ์ใหม่กับอารมณ์เก่าตอนนี้มันตอนนี้ดีกันแล้วโดยเฉพาะตัวว้าวุ่นที่เป็นปัญหาซึ่งจริงๆแล้วนะก็คือตอนเราแตกสาวแตกหนุ่มสิบสาม สิบสี่คือตัวว้าวุ่นนี่คือตัวหลักเลยที่ทำให้เราขึ้นขึ้นลงลงที่ทำให้เราแบบทำอะไรแปลกๆทำอะไรไม่ค่อยคิดทีนี้พอไลลี่คิดได้แล้วก็คือมันก็จะคุยคุยกันแล้วก็เถียงเถียงกันเหมือนตอนจบภาคแรกว่าอันนี้ก็ต้องว้าวุ่นนะพอว้าวุ่นมากเกินไปอ่ะความสุขและหรือจอยก็คือจะมามาเบรกว่าเฮ้ยอันนั้นคือสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนี่นายคิดเยอะเกินไป เออแล้วก็มีเศร้าบ้างจริงๆภาคนี้นะจอยเป็นเอกก็จริงแต่รู้สึกว่าตัวหลักอะเพราะว่าเหมือนพิกซ่ามันรู้ว่าคนชอบ Sadness เยอะเว้ย Sadness มันเหมือนนางเอกในภาคนี้เลยแบบว่าโอ้โหบทตัวดีตัวแบบตัวแก้ปัญหา ในภาคนี้ Sadness ตัวแบกเลย ก็มีพี่เขินอายเป็นพระเอกคอย support แซมความสามัคคีความน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กนิดนึง หรือให้มันกระชุ่มกระชวยเบาๆก็คือจริงๆอ่ะผมไม่ได้คาดหวังกับภาคนี้ไว้เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนภาคแรกมันก็ทำมาดีอ่ะปกติภาคแรกมันทำมาดีแล้วภาคสองก็จะ drop ลงด้วยความคาดหวังจากภาคแรกแต่เรื่องนี้ภาคสองดี ขึ้นปัญหาใหม่พ่วงกับปัญหาแรกแล้วก็คือรายละเอียดเก็บครบอยู่แล้วค่ายนี้แต่อันนี้มันตอบปัญหาผมได้จริงๆนะว่าตัวละครมีเก้าตัวแล้วมันจะแบ่ง weight น้ำหนักในเวลาแค่ชั่วโมงกว่ายังไงให้มันแบบ ไม่ได้หนักไปที่บางตัวเยอะเกินไปซึ่งเพราะว่าหนังมันจะต้องเล่าในส่วนที่เป็นไลลี่ด้วยใช่ไหมประสบการณ์แล้วก็เล่าในส่วนที่เป็นอารมณ์อีกภาคที่แล้วมีห้าตัวก็ว่าสลับกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปะแล้วนะ อันนี้มีเก้าตัวแต่มันทำได้ดีเพราะว่ามันแบ่งเป็นสองทีมแล้วไงเหมือนแค่ไม่ต้องเหมือนทีมหลักก็คือมีจอยกับตัวว้าวุ่นเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ตีกันก็เลยแบบเออเออดีว่ะจะได้ผมไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากมายบทพวกลูกทีมอื่นๆก็ยังไม่ได้ drop มากแต่ทีมหลักอะไม่ drop แต่ทีมพวกอารมณ์ใหม่ว้าวุ่นอะแม่งยัง drop เลยไอโรลิขี้ฉายแบบ ปล่อยมันมันบท เยอะแต่มัน ไม่สำคัญแล้วก็บทเฉยๆจริงๆมันมันขยี้ได้มากกว่านี้มันดูแบบความเฉยๆอะจริงๆในชีวิตเรามีเยอะมันมีเยอะนะหลายจังหวะเลยแต่มันเอามาแบบเออก็เฉยๆนะอะไรแบบนั้นมันดู โอเวอร์ความเฉยๆเกินไปหน่อยก็เลยแบบไม่ค่อยน่าสนใจเออความเขินอายจริงๆมันมันตรงตัวอยู่แล้วบทมันไม่เด่นถึงตัวละครมันจะตัวใหญ่แล้วมันเด่นก็เถอะ แต่มันเด่นด้วยความที่มันเป็น spy แอบช่วยทีมอารมณ์เดิมห้าตัวไงมันดูแบบตัวเอกตัวเอกแบบเจ้าชายในการ์ตูนดิสนีย์อะไรแบบนั้นเอออันนี้มันเลยเด่นขึ้นมามันดูแบบพระเอกโดยสรุปแล้วเล่าดีครับก็คือเกินกว่าที่คาดหวังแล้วก็จริงๆความ peak อ่ะมัน peak ได้มากกว่านี้แต่ว่าจังหวะ peak ตอนจบเรื่องก็ดีนะตอนบทสรุปเรื่องที่วาวุ่นมันจะต้องคิดได้แล้วอะเอออันนี้ตีมันดูแบบวุ่นวายมันดูแบบปัญหามันถาโถมเข้ามาจนจอยคิดได้ไงมันอันตรงนั้นดีแต่ไอ้บางจุดระหว่างเรื่องอะระหว่างผจญภัยไปเอาความเชื่อเดิมกลับมาเนี่ยมันมันน่าจะสำหรับผมมันน่าจะตื่นเต้นมันน่าจะสนุกมันน่าจะเครียดได้มากกว่านี้นิดนึงนิดระหว่างเรื่องมันเพิ่มกว่านี้ได้นิดนึงแต่เข้าใจนะเพราะว่าระหว่างเรื่องมันก็คือพยายามจะแซมความเป็นจริงอะว่าช่วงเด็กวัยเนี้ยสิบสาม สิบสี่มันจะแบบมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องอาชีพในอนาคตเรื่องเรื่องคือมันก็จะแบบเล่ารายละเอียดไปไงมันก็จะแซมแซมความจริงเข้าไปซึ่ง มันก็จะตกในเรื่องของ emotional มันก็ไป เน้นในเรื่องของการเล่าเรื่องหรือ pain point ในช่วงอายุเท่านี้มากเกินไปหน่อยซึ่งเออดูแล้วก็เรื่อยๆ enjoy ดีแต่แค่ยืดได้มากกว่านี้จำเลยแบบดีเลยแต่ถ้า แต่ถ้าจะต้องให้คะแนน ผมให้คะแนน base จากภาคแรกแล้วกัน เพราะว่า ภาคแรกก็ดี แต่ว่าก็ต้องบอกว่าภาคสองสนุกกว่า ก็จะ ก็เลยจะให้ไว้ประมาณประมาณเออ ผมให้ไว้ที่ แปดสิบ คะแนน เต็มร้อย อันนี้ผมมองว่ามันเป็นแอนิเมชันนะ ไม่ได้มองว่าแบบเป็นหนังคนแสดง แล้วก็จะให้คะแนนในเกณฑ์ในความรู้สึกใน การเล่าเรื่องการใส่ detail การใส่แบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องอารมณ์เนี่ย เรา relate กับชีวิตตัวเองในช่วงวัยรุ่นช่วงแตกสาวแตกหนุ่มได้ง่าย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสอดแทรกอะไรเล็กๆน้อยๆในช่วงอายุนั้นนะเยอะนะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะครับ แนะนำให้ไปดู แต่ว่าตอนคลิปนี้ออกก็อาจจะออกโรงไปแล้วมั้ง เออ ถ้าใครดูทันก็คือรีบไปดูแอนิเมชันที่สนุกแล้วก็คุณภาพดี แล้วก็เป็นเรื่องที่ดูได้ง่ายย่อยง่าย คนอายุโตๆแล้วดูก็จะนึกถึงช่วงวัยที่เราเป็นวัยรุ่นตอน สิบสาม สิบสี่ ช่วงมัธยมต้น ช่วงขึ้นมัธยมปลาย ช่วงที่มันแบบว้าวุ่นเกิดปัญหาอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย แก้ไม่ได้ด้วย แล้วก็น้องๆที่ไปดูตอนนี้ลองคิดไปเลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็อาจจะเกิดกับตัวเอง แล้ว relate กับชีวิตที่เป็นตอนเนี้ยหรือเปล่า อ่าลองไปดูกัน เทปนี้ก็มีเท่านี้แหละ แล้วก็ถ้าใครมีความเห็นยังไง หรือว่าพี่ผมว่ามันไม่น่าจะให้แปดนะ หรือว่า หรือผมเป็นน้องก็คือน้องอยากให้ไปรีวิวนู่นรีวิวนี่เล่าโน่นเล่านี่ให้ฟังหน่อย คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็ขอให้ดูหนังอย่างสนุก ใครดูแล้วก็มาคอมเมนต์แชร์ความเห็นความรู้สึกกัน อยากให้มีภาคต่อไหม หรือว่า หรือว่ามีเรื่องแนวเนี้ยอยากจะมาแชร์กัน มีแอนิเมชันไหน มีหนังเรื่องอะไรอยากให้ผมไปดู ผมเป็นประเภทชอบดูหนังโรงอยู่แล้วนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย